ทุกคนสวัสดีครับ วันนี้ผมมากิน ร้านเจ๊เต่า ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับ นี่ นี่ ร้านน่ารักไหมล่ะ นี่ แต่เราจะไปนั่งกินฝั่งนู้นกันนะครับ ซึ่งร้านจะอยู่ ซอยโยธินพัฒนา สิบเอ็ด แยก สิบห้า หมู่บ้านเคหะทิพย์นะครับ นี่ มุมน่ารักไหมล่ะ ดูร่มรื่น แหม ก็คือมันจะมีถนน นะครับ เป็นซอยหมู่บ้านเก่า มีถนน ร้านอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ นั่งตรง ตรงร้านก็ได้ หรือว่าจะข้ามฝั่งมานั่งฝั่งนี้ก็ได้ เพราะว่ามีมุมน่ารักน่ารักสบายตาด้วย มาแล้ว ดูน่ากินมากเลยคุณผู้ชม
น่ากินไหม
ใช่ไหมดูน่ากินไหม
น่ากินน่ากิน
ว้าว
ถ้านั้นก็ต้องรอเปลี่ยนก่อน
อื มอร่อยไหมคะน้องพึ่ง
อร่อยค่ะยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กิน วันนี้น้องกุ้งทานอะไรคะ
อ่า เล็กเนื้อตุ๋นค่ะ
เล็กเนื้อตุ๋น
หมู
เอ้ยเล็กหมูตุ๋น
อ่ะ เล็กหมูตุ๋นโอเค แล้วน้องพึ่งล่ะครับทานอะไรครับ
มีขาหมูค่ะ
มีขาวหมูเป็นไงบ้าง
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ สุดท้าย น้องบี
จะหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วกินอะไรครับวันนี้บะหมี่หมูสด
บะหมี่
ทำไมบีกินเยอะมาก
อันนี้คือน้องบีเป็นคนแนะนำร้านนี้มานะครับ ใครสนใจก็ตามมาได้
อืม
อยู่ที่ตรงนี้ครับ ซอยโยธินพัฒนา สิบเอ็ด แยก สิบหก สิบห้า สิบหก วะ สิบห้า
ของเราน้อย